สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องๆทางช่องอ้ายเซียงวิท เขยสุรินทร์ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ หลังจากห่างหายไปเป็น เดือนครับจากคลิปล่าสุด มื้อนี้ก็สิพามาอัปเดตอ้อย แปลงที่ปลูกอยู่หลังบ้านครับ ซึ่งเป็น อ้อยสิงคโปร์ ที่ไปเอาพันธุ์ มาจากร้อยเอ็ด สวนลุงเปครับมาปลูก ซึ่งเพิ่นก็การันตีว่าเป็นพันธุ์สิงคโปร์ครับ คลิปนี้ก็สิ มีประเด็นอยากมาพูดมาคุย เล่าสู่กันฟัง ตอนนี้อายุอ้อยของสวนนี้ก็ได้6 เดือน 6 เดือนนิดๆครับผม 6 เดือนก็อีกประมาณบ่กี่วันหรอก ครับผมก็ อยู่ในช่วงย่างป่องครับ ก็คือลอกกาบใบลอกหยังให้มันเรียบร้อย ก็สิดู โล่งๆครับ ดูโล่งดู สบายตา ดีครับเวลาเขามาจัดการมันก็ สะดวก ใบอ้อยก็บ่บาด บาดอยู่ก็บาดส่วนหน่อยครับ เบิ่งการเจริญเติบโตของอ้อยแล้วก็ สิประมาณนี้ครับผม ก็บ่รู้ว่าการเจริญเติบโตมันช้า หรือเปล่าหรือว่าก็ตามมาตรฐานอยู่ นี่ครับ ให้เบิ่งข้อ คือประเด็นที่เกริ่นไว้แต่ที่แรกก็คือว่า มีเพื่อนๆ บางท่านที่เขามารับชม คลิปถ่ายอ้อยให้เบิ่งตอนอายุ2 หรือ 3 เดือน ตอนอายุได้2 หรือ 3 เดือนครับผม เพิ่นก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า อ้อยที่ปลูกอยู่เนี่ย เพิ่นว่ามันบ่แม่นพันธุ์สิงคโปร์ เพิ่นว่าเป็น พันธุ์สุพรรณบุรี50 ซึ่ง เพิ่นก็บอกมาก็เฮ็ดให้ อ้ายเซียงวิทย์บ่แน่ใจ ว่ามันสิเป็นคือจั่งเพิ่นว่าบ่ ซึ่งเพิ่นก็ให้ข้อสังเกตว่าสิงคโปร์มันลำสิบ่เป็นจั่งซี้ครับ สิงคโปร์ลำมันสิเป็นแบบ เป็นคือจั่งลำข้าวต้มมัดครับผม หม้องนี้สิกิ่วๆแล้วก็หม้องนี้สิป่องกลาง แล้วก็ตามันสิแหลมๆสิมีร่องอยู่บน ตาอ้อย ครับผม ก็ ซึ่งพันธุ์ที่อ้ายเซียงวิทย์ไปเอามาก็เป็นสวน ที่เพิ่นปลูก อ้อยสิงคโปร์ น้ำผึ้งโดยเฉพาะครับสวนของลุงเป ตอนนี้ก็เลยต้องดูมันอีกสักระยะก่อนว่า ใหญ่ขึ้นไปแล้วมันสิ มีลักษณะจั่งใดเพราะว่าตอนนี้อ้อยก็5 เดือน6 เดือน 6 เดือน6 เดือนเต็มแล้ว ครับผม หรือว่าถ้าเพื่อนๆที่มีความรู้เรื่องอ้อยก็ เบิ่งคลิปเบิ่ง นี่แล้วก็ซอยเข้ามาแสดงความคิดเห็นแหน่ ให้ความรู้แหน่ว่า ตกลงแล้วมันเป็น พันธุ์สิงคโปร์หรือว่าเป็นพันธุ์ สุพรรณบุรี50ตามที่เพื่อนๆเพิ่นแสดงความคิดเห็น ทักเข้ามาครับผม ป้องกับป้องบ่ยาวครับ นี่ครับ เทียบกับฝ่ามือ นี่ครับ พอเฮาลอกกาบใบลอกหยังเรียบร้อยแล้วมันก็ เฮ็ดให้โล่ง แสง ก็ส่องมาทั่วถึง เฮ็ดให้อ้อยเรา ลำมันใหญ่ แล้วก็ สิสร้างความหวาน ให้กับอ้อยได้ดีครับผม นี่ครับมาเบิ่งก่อนนี่ ก็พามาอัปเดตอ้อยครับผมที่ปลูกไว้ ก็รบกวนเพื่อนๆ ซอยแสดงความคิดเห็นในเด้อว่า ตกลงแล้วมัน จากลักษณะที่เบิ่งที่เห็นแล้วนี่มัน แม่นพันธุ์สิงคโปร์หรือว่าพันธุ์สุพรรณบุรี50ครับผม ก็สิเป็นประโยชน์ เวลาเฮาเอาไป ขยายพันธุ์แล้วเฮาก็สิได้ บอกถือครับผมว่าตกลงแล้วมันเป็นพันธุ์หยังแท้ครับผม นี่ครับ ความสูงของอ้อยก็ อยู่ที่ ประมาณ 7-8 ป่องบ่เกิน10ครับ บ่เกิน10ป่อง ครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้สำหรับ เพื่อนๆที่เขามาเบิ่งแล้วก็ รบกวน กดไลค์กด Subscribe ให้ได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายเซียงวิทย์เขยสุรินทร์ ครับผม สำหรับเพื่อนคนใดที่สนใจก็ ทักเข้ามาแสดงความเห็นเข้ามาได้ครับผม ยินดีรับฟังเสมอครับ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ